ในวันนี้ก็จะพูดถึงวินัย วินัยใครทั้งโลกก็มีเหมือนกันวินัย วินัยคำนี้เป็นคำกลางๆทั้งโลกก็มีวินัยก็เรียกมีอะไรที่ถูกกำหนดถูกบัญญัติไว้ก็เรียกว่าวินัย แต่ว่าในศาสนานี่ก็มีวินัยเหมือนกันเขาเรียกว่าพุทธบัญญัติ อะไรที่เป็นพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้า เราจะต้องศึกษาเรียนรู้นะ ต้องศึกษาเรียนรู้อะไรที่เป็นพุทธบัญญัติ ทรงห้ามทรงและได้อนุญาต แต่อย่างไหนแบบมีอนุโลม แบบไม่มีอนุโลม ศึกษาไปแล้วเห็นเองอ่ะอ่านไปแล้วก็เห็นแล้วก็รู้เอง แต่ว่ามีผู้รู้เตือนสติเราให้ข้อคิดเราอยู่ว่า การเรียนรู้ด้วยตนเอง โอกาสผิดพลาดมีมากกว่า แต่เรียนรู้เข้าใจชัดเจนด้วยตนเองนั้นก็มี แต่มันมีน้อย แล้วก็อีกมากมายหลายความหมายหลายข้อที่ไม่สามารถจะเข้าใจได้ตนเอง อย่างเช่นว่าขนเจียมอย่างเงี้ยแปลว่าอะไร ผมก็ไม่รู้ตอนผมเรียนใหม่ๆขนเจียม มันเป็นภาษาของวินัย ขนเจียมก็หมายถึงสี หรือสิ่งที่มามาย้อมผ้าให้มันเป็นสี นั่นสีนี่ ส่วนผสมของสี สีจีวรที่พระพุทธเจ้าให้ต้มผสมย้อมเนี่ยก็มีอยู่หกอย่างด้วยกัน เราก็จำได้ไม่หมดก็ลืมๆไปหมด ก็เหลือไม่ไรความจำในเรื่องสีเนี่ย มีเปลือกไม้เปลือกขนุนพวกนี้มันมีหลายอย่าง เราก็จำได้ไม่หมด ให้มาต้มผสมกันแล้วเอาออกมาเป็นสี ถ้าว่าสีอย่างนี้อย่างนี้ผสมกันก็ไม่ได้นะผิด ต้องเป็นสีอย่างนี้อย่างนี้ผสมกันถึงจะได้ ถูกต้องตามวินัย ถ้าผสมกันแล้วปุ๊บมันจะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้พระพุทธเจ้า ถ้าว่ามันไม่ออกมาตามตรงวินัยพระพุทธเจ้าก็ห้ามไม่ให้ใช้เป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างคำว่าวินัย พุทธบัญญัติ ทีนี้พุทธบัญญัติที่เรียกว่าในหมวดต่างๆที่ถูกกำหนดเอาไว้เนี่ยก็คือเรียกว่า ศีล ศีลก็หมายถึงว่าข้อที่เราควรละเว้น เริ่มแรกจะเป็นรูปธรรมว่า ข้อสิกขาบทที่ถูกบัญญัติ บัญญัติบัญญัติบัญญัติไว้พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บัญญัติไว้เพื่อให้ผู้ปฏิบัติตามเนี่ย มีศีล ถ้าใครอยากมีศีลก็ให้ปฏิบัติตามบัญญัติของพระพุทธเจ้านี้ มีศีล มีสิ่งที่ควรงดเว้นมีอยู่ อันเรียกเขาเรียกว่าปาราชิกสีเรียกว่าสิกขาบทบัญญัติ ที่พุทธที่พระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามไว้ ที่เราควรระวัง ระวังข้อบัญญัติเนี่ย ถ้าเราถ้าเราวางได้เราก็มีศีลอยู่ วันที่พวกเราเข้ามาบวชมาขอบวชในพุทธศาสนาในธรรมวินัยในหัตถบาทของสงฆ์เนี่ย มาขออยู่ในพรหมจรรย์นี้ กุลบุตรหนึ่งเข้ามาขออยู่ในพรหมจรรย์นี้ เข้ามาขออยู่ในสิกขาบทในพรหมจรรย์นี้ในสิกขาบทในบัญญัติของพระพุทธเจ้านี้ในศาสนาของพระพุทธเจ้านี้ เรามาขออยู่เพื่อจะประพฤติพรหมจรรย์ในสิกขาบทนี้ ในคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ เรามาขออยู่และพระสงฆ์ทั้งหลายก็สวดเรียกสวดถาม คือบวชมาแล้วเวลาผู้ที่บวชมามีบัญญัติแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เธอยินดีพร้อมที่จะรับเข้ามาอยู่เป็นภิกษุจริงไหมเขาก็เลยมีให้บทอุกาสะให้เราท่องท่องท่อง พอเข้ามาอยู่ปุ๊บมันต้องมีวินัย ปฏิบัติตามคำสั่งของพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่คำสั่งของหลวงพ่อหลวงตาของครูบาอาจารย์รูปใดรูปหนึ่งนะที่เราที่เราเรียนที่เราอ่านในแล้วก็วาดเป็นคำสั่งเป็นคำบัญญัติของพระพุทธเจ้าเลยนะ เป็นคำสั่งเป็นคำบัญญัติของพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าห้ามไว้ว่าภิกษุมีความกำหนัดแล้วภิกษุห้ามเสพกาม ห้ามเสพเมถุน ไม่ใช่ห้ามเสพกาม เน้นกามประเภทประเภท กามประเภทเน้นเลยเน้นประเภทกามเลยว่า ประเภทเนี้ยอย่าห้ามยุ่งเด็ดขาด ถ้ายุ่งแล้วคือขาดจากพระเลย กามประเภทนี้เรียกว่ากามเมถุน แต่กามอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้บัญญัติว่าจะต้องขาดจากพระเมื่อสัมผัสแล้วกามอะไรคือ หูได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆเนี่ย ก็เป็นกามเหมือนกันนะรสชาติที่เราปรารถนาและดิ้นรนอยากจะได้อยากจะกิน เพื่อหวังความอร่อยอร่อย นั่นก็คือกามเหมือนกัน เรียกว่าเดือดร้อนเพราะกาม ดิ้นรนวุ่นวายเพราะกาม คือรสชาติก็เป็นกามเหมือนกัน รูปเสียงกลิ่นรสก็เป็นกามเหมือนกัน กามรสกามกามราคะ กามเราใดที่ทำให้เกิดกรรมเกิดราคะกามเราใดที่ทำให้เกิดโทสะกามเราใดที่ทำให้เกิดโมหะ กามเราใดที่ทำให้เกิดความโลภกามเราใดที่ทำให้เกิดโทสะเพราะอำนาจกามทั้งหมด บุคคลใดบวชไปแล้วต้องละเว้นการเสพกามภิกษุใดเสพเมถุนต้องปาราชิก เมถุนกามประเภทเมถุนก็คือการเสพระหว่างสามีภรรยาหรือหญิงชาย มีเพศต่างกันแล้วก็เกิดความปฏิพัทธ์รักใคร่กันชอบกันพอกันอยากจะทำแบบนี้แบบนี้แบบหญิงชายก็ทำกันแล้วเราก็เรียกว่าเรียกว่ากาเมถุน ไม่ไม่มีเฉพาะคนต่อคนนั้นต่อสัตว์เดรัจฉานพระพุทธเจ้าก็ห้าม แม้กระทั่งศพที่ตายใหม่ๆเนี่ย ห้ามเหมือนกัน เพราะว่าความสมบูรณ์ยังปรากฏอยู่ ศพใหม่ๆศพที่เพิ่งตายใหม่ศพผู้หญิง จะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวเมียก็แล้วแต่ ห้าม ห้ามมีพฤติกรรมลักษณะเข้าไปเสพกามเมถุน เข้าไปเสพลักษณะ กามเมถุนเพียงว่าปลายปลายอวัยวะเพศสัมผัสเข้าไปเพียงว่า ปากช่องคลอดเพียงนิดเดียวเนี่ย เท่าเม็ดงานะขนาดนั้นนะนะให้ระวังขนาดนั้นเลย เพียงสัมผัสเข้าไปเพียงปากช่องคลอดเพียง ขอบปากเม็ดงาเข้าไปในช่องคลอดเขาเนี่ย เพียงเม็ดเท่าเม็ดงาเดียวเนี่ยเข้าไปหน่อยเดียวแค่นี้พระพุทธเจ้าปาปาราชิกแหละปาปาราชิกไปเลย เพียงกิริยาการเสพเมถุน เสพเมถุนต้องปาราชิกแต่ว่าการเสพรูปรสรูปก็คือว่าดูชอบเห็นแล้วก็เห็นรูปเนี่ยเออสวยจังยังเห็นรูปผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้สวยถูกใจ ไม่ไม่ไม่เสพเสพรูปหญิงไม่ไม่ได้ถึงกับปาราชิก แต่ลักษณะการเห็นแล้ว รู้แล้วเกิดปฏิพัทธ์พอใจ ปฏิพัทธ์รักใคร่พอใจ ชอบรูปเนี่ย แต่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นอาบัติอะไรเลย แต่ลักษณะการเห็นแล้วพอใจยังไม่ชื่อว่าเป็นอาบัติอะไร แต่ต้องระวังถึงไม่ได้เป็นอาบัติอะไรแต่จิตของเรามันเดือดร้อน จิตเรามันมันร้อนลน มันเดือดร้อนทันที เมื่อเห็นแล้วชอบใจและปรารถนาดิ้นรนใจเรามันเดือดร้อน ถ้าชอบใจแล้วชอบใจรูปผู้หญิงคนเนี้ยลักษณะเนี่ยหุ่นดีรูปรูปร่างหน้าตาดี เกิดมันออกไปทางวาจา ออกไปทางกาย วาจาได้ปฏิบัติการ กายได้ปฏิบัติการ คือกายได้สัมผัส จับเนื้อต้องตัว เพราะความรักความปฏิพัทธ์รักใคร่ด้วยกำหนัดนั้น กับหญิงสาวนั้นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากำหนดเอาตั้งแต่เด็กผู้หญิงที่โกรธเป็นรักเป็นชอบเป็นชังเป็นพระพุทธเจ้าถือเอาตั้งแต่หญิงนี้ขึ้นไป ตั้งแต่เรียกว่ามีความรู้สึกว่าต้องการเป็น เช่น มีความต้องการว่าฉันพอใจลักษณะนี้ ฉันพอใจคนนี้ รักเป็นเกียรติเป็นเอาพูดคำนี้ก็เลยกันรักเป็นเกียรติเป็นชังเป็นพอใจเป็นไม่พอใจเป็น คือเอากำหนดเอาเอาเอาระดับนี้เลยไปภิกษุไปสัมผัสจับต้อง หญิงดังกล่าวนี้เพียงตั้งแต่นี้ขึ้นไป ต้องเป็นอาบัติสังฆาทิเสสรักเป็นชอบเป็นชังเป็นและพอใจไม่พอใจเป็นแล้วเป็นอาบัติสังฆาทิเสสภิกษุมีความกำหนัดอยู่ เกี่ยวพาราสี พูดหยอกกระซิกกระซิกเกี่ยว จีบอะไรเนี่ย มีความปฏิพัทธ์รักใคร่มีความยินดีพอใจในในเพศนั้นในหญิงนั้น ต้องอาบัติมีต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ถ้าหากเป็นว่าภิกษุนั้น ถ้าเสพเมถุนแล้วปาราชิกเลย ไม่มีไม่มีโอกาส ไม่มีให้ไม่มีการให้โอกาสที่จะต้องแก้ตัวแล้ว แต่สังฆาทิเสสสามารถแก้ตัวได้ ด้วยการไปไปสารภาพผิด ไปไปประกาศตนว่าฉันทำผิด ผมทำผิดอันนี้อันนี้อันนี้ ผมอยากจะแก้ไขตัวเอง ไปเพื่อเรียกว่าไปประกาศตัวเองกันแล้วกัน ไปประกาศตัวเอง เราเราเราไม่ใช่คำว่าสารภาพหรอกมันจะใช้มันจะเรียนแบบคำพูดของของของคิดของพระเจ้าเขาพระเจ้าเขาจะใช้คำว่าสารภาพ แต่เรานี่ใช้คำว่าประกาศตน ยอมรับตนประกาศตนยอมรับตนว่าทำผิด แล้วก็ประกาศแก่สงฆ์ว่าจะแก้ไขตนเอง ไม่ให้จะไม่ทำผิดอีกแล้วสัพพตาปฏิโยเราจะมีสัพพตาปฏิโยเราจะมีสภาเขาเรื่องการตนสุดท้ายตอนท้ายผมจะไม่ทำอีกแล้ว ผมจะไม่ทำอีกแล้ว เนี่ยประกาศตนประกาศตนผมจะไม่ทำอีกแล้วทีนี้พระที่ที่ที่รับรู้ก็คือ พระที่เป็นพรรษามากอะ รับรู้แล้วสาธุสาธุสาธุเอาดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อย่าทำอีกนะอย่างนี้เป็นต้น ก็ยอมรับว่าอย่าไปทำอีกสารคือประกาศตนแล้วประกาศความผิดของตนแล้วจะไม่ทำอีก พระที่เป็นพรรษามากกว่าก็รับรู้เลยสาธุสาธุ ข้อที่สี่แล้วเออข้อที่สามของปาราชิกภิกษุเสพมิถุนแล้วก็แล้วก็ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ได้อะไรบ้าง แว่นตาก็ดี ไฟแก๊สไฟขีดก็ดี หรืออย่างนี้ก็ดีของมีค่าที่มีราคาทุกอย่าง ที่มีคนเขาหวงไว้ คนที่เขามีเจ้าของ เป็นทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น ที่สุไปถือเอา อยากได้ มีกิเลสอยากได้เลยอยากได้ของนั้นเนี่ย มีราคาตั้งแต่ห้ามาสกขึ้นไป ไปเอาของเขาที่เขาไม่ได้ให้ ไปยักยอกไปขโมยมีเจตนาไถจิตอะไรก็แล้วแต่ ไปเอาของเขาเนี่ยคือต้องขาดจากพระเลย ขาดจากพระภิกษุมีมีความอยากได้แล้วไปถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ ตั้งแต่ราคาห้ามาสกคือห้ามาสกนี้เราศึกษาในคำตียังไม่ชัดเจน ศึกษาธรรมโทยังไม่ชัดเจน พอศึกษาธรรมเอกแล้วเขาบอกว่าห้ามาสกเขาจะมีเขาจะมีหมวดให้เทียบมาตราส่วนการเทียบราคา เทียบราคาและคุณค่าของการบัญญัติห้ามาสกหมายถึงอะไร เทียบกับการนับทรัพย์สินของของไทยเรียกว่าหนึ่งบาทหนึ่งบาทนี้ไปเรียนนักธรรมเอกบอกว่า คือน้ำหนักหนึ่งบาทถ้าเทียบกับเม็ดข้าวเปลือกแล้ว เม็ดข้าวเปลือกเรียงกันได้กี่เม็ดในกระเบียดในในในระยะนี้ในในระยะเนี่ยในในในระยะประมาณไหนไม่รู้เขาว่า ระยะพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ ให้เอาเม็ดข้าวเปลือกเนี่ยมามาชั่งมาชั่งประมาณแต่เท่านี้ หรือมาวัดได้ประมาณเท่านี้กี่เม็ดอะไรประมาณเนี้ยก็เอาเป็นเป็นมาตราการวัดว่างั้นเลยมาตราการวัด น้ำหนักหนึ่งบาทข้าวเปลือกประมาณเท่านี้ แล้วก็มีอะไรอีกประมาณ ผมก็จำไม่ได้มันมีมีสี่หรือห้าอย่างเนี่ยวิธีมาตราการวัดเพื่อตัดสินว่าขาดหรือยังหรือไม่ขาด หรือภิกษุนั้นไปยักยอกเอาของเขาไปถือเอาของเขา ยังไม่ถึงราคาห้ามาสกห้าสิบตังค์อ่าเจ็ดสิบตังค์แปดสิบตังค์ยังไม่ถึงบาท ยังไม่ขาด แต่ถูกปรับถุงละใจ ยังไม่ขาดถุงละใจนี่ก็น้องปาราชิกเลยนะบอกไว้ก่อน แต่ยังไม่ขาด ถ้าเปรียบเหมือนก็คือเหมือนกับเป็นแผลเวอะหวะตามเนื้อตามตัวถุงละใจเนี่ย ถ้าปาราชิกเหมือนกับแขนขาดคอขาดไปแล้ว แต่ถุงละใจนี่เปรียบเหมือนกับคอมีแผลเวอะหวะ เป็นแผลเลือดอาบเต็มเลย แขนเป็นแผลเวอะหวะถูกถูกแทงถูกฟันอ่าหรือถูกไม้ตอกระแทบถูก ถูกต้นไม้หักทับ แขนขาดหรือแขนแขนช้ำแขนหักอะไรเงี้ยถุงใจเปรียบลักษณะนั้น ถึงจะเรียกว่าถุงใจไม่ใช่ปราชิกแต่มันเขาเรียกว่าเป็นน้องปราชิกเลยแหละถุงใจนะถุงใจเนี่ยเพราะฉะนั้นภิกษุได้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ จะมีกิริยาขโมยก็ตาม หรือบอกคนอื่นไปเอาให้ก็ตาม ตัวเองไม่ได้ไปขโมยเอง ไม่ได้ยักยอกเองไม่ได้ถือเอาเอง แต่ใช้คนอื่นไปทำให้ ให้เณรทำให้คารวะทำให้ให้เด็กที่ไร้เดียงสาไปทำให้ก็แล้วแต่ด้วยไถจิตของภิกษุรูปหนึ่ง ถ้าได้มาเคลื่อนมาจากที่แล้วต้องขาดจากพระเลย ต้องระวังให้ดีนะภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมคืออวดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถเลือกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรื่องฌานญาณอภิญญาสมาบัติ แต่เรื่องคาถาอาคมเนี่ย ก็คือมันมันถ้าถ้าถ้าแบบพูดแบบอนุโลมนะ ก็ไม่ควรที่จะอวดเหมือนกัน ผมมีคาถาอาคมขลังนะ ผมมีคาถาอาคมศักดิ์สิทธิ์นะ อย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าเราจะเอ่ยอ้างถึงความอนุโลมปฏิโลมนั้นก็ไม่ควรพูดเหมือนกันว่าตัวเองมีภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมต้องขาดจากพระต้องขาดจากความเป็นภิกษุต้องระวังกันปาราชิกสี่อย่าอย่าให้ปรากฏขึ้น อย่าให้ อย่าเข้าไปประพฤติอย่าไปล่วงเกินไปเด็ดขาดสิกขาบทหมายถึงข้อบัญญัติของพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ เป็นขอบเขตแสดงให้รู้ว่าอย่าล้ำเขตนะ เนี่ยบัญญัติไว้แล้วเนี่ย ใครอย่าทำผิดนะที่บัญญัติไว้เนี่ย ถ้าเปรียบมันก็เป็นเขตเป็นรั้วเป็นเขตเป็นรั้วถ้าใครออกนอกรั้วไปแล้วก็คือถูกตัดเลย เหมือนกับเราเป็นทหารน่ะ ไปเดินตะเวนชายแดนน่ะ ถ้าใครออกนอกเส้นทางที่เขาสำรวจแบบปลอดภัยเนี่ย ออกนอกนอกนอกเส้นทางเดินที่เขาสำรวจแล้วอยู่เนี่ย ก็คือโดนกับระเบิดเลย อย่างเงี้ยขาขาดตายเลยอย่างเงี้ย ถ้าใครออกนอกขอบเขตบัญญัติปาราชิกของพระพุทธเจ้าก็คือว่าขาดจากพระเลยปาราชิกสี่สังฆาทิเศษเนี่ยเหมือนกันภิกษุมีความปฏิพัทธ์รักใคร่มีความกำหนัดแล้ว พูดเกี่ยวพาราสีหญิง เพราะความรักและความยินดีพอใจ ในอารมณ์นั้น ในรูปนั้น ต้องสังฆาทิเศษภิกษุมีความกำหนัดอยู่ หรือมีภิกษุมีเจตนาปรารถนา อยากให้หญิงชายเนี่ยเป็นแฟนเป็นผัวเมียกันติดต่อเป็นสื่อให้ เกิดเขารักเขาชอบขึ้นมาจริงเนี่ยภิกษุนั้น เป็นทักสื่อให้หญิงชายเขารักเขาชอบพอเป็นผัวเมียกัน ต้องสังฆาทิเศษอ่า เป็นเพราะสื่อไม่ได้นะภิกษุที่ดูตำราพยากรณ์โหราศาสตร์ ดูเนื้อคู่อะไรพวกเนี้ยอ่าโดนนะภิกษุดูเนื้อคู่ให้เขาเนี่ย บอกว่าคนนั้นผู้ชายมีรูปร่างผิวพรรณอย่างนี้อย่างนี้ รูปร่างอย่างนี้ มีรูปลักษณะอย่างนี้อ่ามีคือบอกบอกนิมิตอะมีชื่อที่เป็นอักษรปอปา มีชื่อมีอักษรกอไก่อะไรเงี้ย มีรูปร่างแบบนี้แบบนี้ผอมๆมันอ้วนหรือสูงสูงประมาณนี้ต่ำประมาณนี้คือเรียกบอกลักษณะเขาจะคุยกับเราแบบนี้เขาจะคุยกันภิกษุพยากรณ์เรื่องดูตำราเนื้อคู่ ให้ให้หญิงชาย ก็ถือว่าเป็นสื่อเหมือนกัน เกิดเขาไปชอบไปพอกันเพราะสื่อของเราเนี่ยภิกษุนั้นก็ต้องบัตรสังฆาทิเศษ ภิกษุจะสร้างกุฏิขึ้นมาสักหลังสร้างกุฏิวิหารเสนาสนะขึ้นมาสักหลังภิกษุนั้นต้องแสดงที่ก่อนถ้าไม่แสดงที่ ไม่ชี้ที่ไม่แสดงที่ สร้างโดยพละการ ต้องอบัติสังฆาทิเสสแต่ถ้าภิกษุนั้นจะสร้างเองได้ แต่ต้องให้อยู่ในกำหนดที่กำหนดไว้ วัดในร่วมในกว้างประมาณเจ็ดคืบพระสุคต วัดในร่วมใน คือต้องวัดด้านใน วัดวัดพื้นที่ใน ไม่เอาไม่เอาขอบขอบนอก วัดในร่วมในเจ็ดคืบพระสุคตเจ็ดคืบคืบหนึ่งของพระสุคตเนี่ยเขาเขาเทียบให้คือ คือศอกหนึ่งของช่างไม้ศอกหนึ่งช่างไม้กว้างไหมล่ะ ไม่ใช่ศอกแล้วนะศอกช่างไม้นะ คืบคืบหนึ่งของพระพุทธเจ้าเนี่ยเออคืบหนึ่งของเขาว่าคืบหนึ่งพระสุคตเขาเทียบ คือศอกหนึ่งของช่างไม้ปัดเลยเจ็ดคืบพระสุคตกว้างแค่ไหนล่ะ กว้างนะด้านกว้างนะอ่าถ้าภิกษุสร้างเองกว้างเกินนั้น ยาวสิบสองคืบพระสุคต วัดในร่วมในภิกษุสร้างเองให้อยู่ในกรอบอยู่ตามอยู่ในบัญญัตินี้ อยู่ข้ออนุญาตนี้ ถ้าพระพุทธเจ้าห้ามว่าห้ามเกินนี้นะถ้าภิกษุทำเกินนั้นทำที่อยู่ของตัวเองทำเองอะทำที่อยู่ของตัวเองแล้วก็ทำเอง หรือทำให้กันก็แล้วแต่ภิกษุทำให้กัน ถ้าเกินกำหนดเนี่ยต้องอาบัติสังฆาทิเสสถ้ามีเจ้าภาพหรือมีโยมมาเป็นเจ้าภาพสร้างให้ เป็นเจ้าภาพสร้างให้อ่าแต่เราสามารถดูแลให้ให้โยมได้ เหมือนพระสารีบุตรหรือพระอนุรุทธะเนี่ยวันนี้ผมจำไม่ได้ ท่านออกแบบเองเลยอ่าเป็นวิหารอะไรไม่รู้แหละผมจำไม่ได้ อนุรุทธะหรือเปล่าไม่รู้นะ ท่านออกแบบเองเลย แต่ว่าดูดูให้ดูดูระเบียบรูปแบบแบบแผนการสร้างเสนาสนะให้ตามที่พุทธเจ้าบัญญัติอ่าตามพุทธเจ้าบัญญัติว่าประมาณสูงกี่ชั้นกี่ชั้น โบกปูนหนาประมาณเท่าไหร่อ่าสูงกี่ชั้น สูงแบบไหน ลักษณะไหนถึงจะไม่ผิดวินัย อนุรุทธะเนี่ยถ้าอาจารย์จำไม่ผิด ท่านเป็นเป็นวิศวะเองเลยว่างั้นเถอะแต่เพราะมีโยมเป็นเจ้าภาพ อนุรุทธะจึงไปควบคุมระบบการก่อสร้างเอง ดูการก่อสร้างเอง เพราะมีโยมเป็นเจ้าภาพ มีเศรษฐีมีราชามหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้มอบทรัพย์ให้ไปสร้าง ใช้จ่ายรายจ่ายเกี่ยวกับการก่อสร้าง เอาวัสดุการก่อสร้างมาสร้าง นี่เขาเรียกว่า ถ้าภิกษุนั้นไม่ปฏิบัติตามข้อห้ามนี้ ต้องอาบัติสังฆาทิเสสต่อไปภิกษุ ภิกษุอยากได้จีวรใหม่ แล้วไปขอที่ไม่ใช่ปวไม่ใช่ ไม่ใช่ไวยวัจกร ไม่ใช่โยมปวารณา ไปขอจีวรใหม่ๆสวยๆดีๆ เนื้อดีจากเขาเนี่ยโยมคนนี้ไม่เคยภาวนาเราไว้เลยไม่เคยพูดบอกเราไว้เลย เราไปขอเห็นหน้าโยมรู้ข่าวโยมไอ้โยมคนนี้โยมคนนี้ศรัทธาพระดีทำบุญดีไปขอโยม ทั้งที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้จักก็เลยเขาก็ไปได้ภาวนาเราไว้ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ญาติแล้วด้วย ไปขอเขาสุ่มสี่สุ่มห้าพูดภาษาเราอะไปขอเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเลย ไม่รู้ว่าเขารู้จักเราไม่รู้จักเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้ภาวนาเราอีกเขาก็ไม่ใช่ญาติเราอีกเขาก็ไม่ใช่ไวยวัจกรเราอีก โอ้ไปขอเขาเลยได้มาก็โยมเขาก็ให้เพราะความศรัทธาเรื่องบุญเขาให้มาเพราะความเกรงใจอย่างเงี้ยเอาให้ให้ได้มาตามความประสงค์ความอยากของพระ ได้มาปุ๊บต้องมาบัตรสังฆาทิเสสแต่ผ้าก็เป็นนิสกีอีกผ้าเป็นนิสกีนิสกิยะปาจิตตีไม่พอเราโดนอาบัติสังฆาทิเสสอีก นี่คือเรื่องผ้านะ อาจารย์ถึงพยายามเน้นว่าการรักษาผ้าเบื้องต้นพระเราก็รู้ควรเข้าใจว่าการใช้ผ้าควรดูแลรักษาอย่างไง การรักษาผ้าครองภิกษุว่ายากสอนยากต้องอบัติสังฆาทิเสสบอกแล้วเตือนแล้วบอกแล้วเตือนแล้วยังมาดื้อรั้น ดื้อรั้นดันทุลัง คิดตู้อะไรพระภิกษุสงฆ์คณะสงฆ์ตักเตือนแล้วยังยังไม่เชื่อฟังและยังมีการตำหนิติเตียนพระสงฆ์เข้ามาอีก ภิกษุนั้นต้องอาบัติสังฆาทิเสสภิกษุที่พยายามทำให้ภิกษุอื่นแตกแยกกันที่เขารักเขาสามัคคีกันอยู่แล้วภิกษุนั้นไม่ใช่สังฆาทิเสสเดียวเดียวหนักทำให้ภิกษุสงฆ์ทำให้คณะสงฆ์แตกแยกกัน โอ้หนักเลยเนี่ยมันหนักยิ่งกว่าสังฆาทิเสสเลยเรียกว่าอนันตริยกรรม โอ้ระวังให้ดีนะเรื่องกรรมพวกนี้ ต้องเรียนรู้แบบนี้ การบวชมาต้องมาเรียนรู้ทำวินัยทำสิกขาบทของพระพุทธเจ้าแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยของการเป็นอยู่ เมื่อเราทำผิดระดับทั้งหลายร้ายแรงเป็นบาปกรรมหนักขนาดนี้ เมื่อเราตายแล้วสิ่งที่เปิดรับเราพื้นที่รองรับเราผู้ทำกรรมหนัก ทั้งหลายเหล่านี้คือนรกอย่างเดียวเลย ถ้าอย่างหนักก็คือใกล้อเวจีเลย แปะอเวจีเลย เหมือนเหมือนเหมือนพระเทวทัตเหมือนนางอะไรนะนางกินจมานวิกา และยังมีอีกจำไม่ได้นะที่ทำกรรมหนักประเภทเหล่านี้ทำให้สงฆ์แตกแยกกันสร้างอนันตริยกรรม แก่ภิกษุทั้งหลาย แก่พระอรหันต์กรรมหนักแล้วอันนี้พวกเราต้องระวังที่สุดก็คือเรื่องทำให้ภิกษุทำให้หมู่คณะแตกแยกกัน อันนี้ต้องระวัง นี่ผมยังผมยังคิดกลัวยังคิด ระแวงคิดเป็นห่วง พระภิกษุรูปหนึ่งอยู่ที่ไปค้านค้านที่ผมจะแต่งตั้ง พระภิกษุรูปหนึ่ง เป็นเจ้าคณะตำบลแทนผมแต่เขาไปค้าน ตอนนี้รู้สึกว่า เรียบร้อยแล้วครับ แตกแยกกันเลย มีภิกษุเป็นสองกลุ่มเลยที่ไหนตำบลท่าด้วงเพราะพระรูปนี้แหละ ผมนี่คิดกลัวเลยครับนี่กลัวแทนเขาเลย ถ้าเขาตายจากไปแล้วเนี่ย ที่เขาเรียกว่าเขาทำบุญน่ะ มันจะปกป้องเขาได้แค่ไหนไม่รู้แต่นี้รู้สึกว่าพระในเขตตำบลท่าด้วงเนี่ยเป็นสองกลุ่มแล้ว เป็นสองฝ่ายแล้ว เพราะพระภิกษุรูปนี้แหละทำให้เป็นสองกลุ่มสองฝักสองฝักสองฝ่ายขึ้นมาเนี่ยเขาก็กำลังรวบรวมพระอีกฝ่ายหนึ่งให้เป็นฝ่ายของเขา เออ มันจะตกตำราพระเทวทัตเสร็จแล้ว ตกตำราอนุรุทธะไอพระอนุรุทธะอะไรที่ว่าอนุรุทธะอีกอนุรุทธะหนึ่งอะพระพระอ่าพระอะไรนะไม่ใช่พระที่เป็นพระราชาชื่ออะไรทำให้แตกแยกทำให้สงฆ์แตกแยก ผมว่ายังไงก็จะให้เขาถลำลึกเข้าไปขนาดนั้นเลยท่านโอมันแปลกๆไงชอบคนท่านโอ มันมีโจรขโมย เอาของท่านสีไป เรียบร้อยแล้ว ทางป่าตากโดนของใครหาย
เครื่องบินครับ
ฮะ
ของใครหายของไปพระของใครหายในป่าสัก
อ๋อครับ
ไปฉาย
หลงเองหลงเอง
ลงเองเหรอ
เออเก็บไปที่
อ๋อเก็บไว้ที่
แต่ของท่านสีหายหมดเลย ทั้งพัดลมพัดลมทั้งอะไรก็ไม่รู้ หายหมดเลย
แต่ว่าสายชาร์จยังหาไม่เจอได้ไม่รู้ว่าหายจริงหรือว่าหาไม่เจอ แต่หัวผมเจอแล้วครับ
แล้วก็เป็นนั้นว่าเรื่องการระวังเรื่องเรียนคนศึกษาและเรียนรู้เรื่องสิกขาบท และภิกษุแต่แบบสิบสามข้อเนี่ยผมพูดไม่หมดหรอก ผมก็จะเน้นเน้นพูดที่มันที่เราที่มันมันใกล้ตัวเรา ผมจะเน้นพูดในเรื่องที่มันใกล้ตัวเราภิกษุมีความกำหนัดในอารมณ์แล้วทำให้เกิดน้ำอสุจิเคลื่อน ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน หรือน้ำแตกออกมาพูดง่ายๆด้วยเจตนาที่จะทำให้มันแตก เจตนาที่จะทำให้มันเคลื่อน เพราะอารมณ์เพราะอารมณ์กำหนัดตัวหนึ่ง หรืออาจจะคิดถึงเพศตรงข้ามแล้วมันเกิดเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็ไปช่วยตัวเองอสุจิเคลื่อนแตกออกมาอย่างเงี้ยพิสูจน์นั้นต้องเอาบัตรสังฆาทิเสสทำยังไงล่ะ แก้ยังไงล่ะ ถ้าสังฆาทิเสสแล้วก็ต้องไปเข้าบริวาร ไม่ใช่ว่าจะน้ำอสุจิเคลื่อนอย่างเดียวนะภิกษุ ปฏิพัทธ์รักใคร่มีความกำหนัด แล้วก็จับต้องกายหญิงมีความกำหนัด แล้วก็สัมภเกี่ยวพาราสีมีความกำหนัด มีแล้วก็ไปชักสื่อให้หญิงชายเป็นผัวเมียกันอันนี้หัวนี่แก้ยากมาก เมื่อเขารักขึ้นมาแล้วเนี่ยเขารักกันขึ้นมาแล้วเขาชอบพอกันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะไปทำให้เขาแตกแยกอีกหนักก็ไปอีก ไม่ได้เลยนะ เกิดเราไปเขารักกันแล้วเราเออเราสำนึกกูเราทำให้หญิงชายรักกันแล้วผิดวินัยสังฆาทิเสสเมื่อเขารักกันแล้วเนี่ยไปทำให้เขาแตกแยกกันอีกก็ไม่ได้อีกหนักเข้าไปอีก เมื่อเขารักกันแล้วเนี่ย โอ้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะบวชมาแล้วต้องระมัดระวังให้มาก เป็นเป็นชักเสือหญิงชายเป็นผัวเมียกันก็ไม่ได้ เมื่อโดนอาบัติสังฆาทิเสสแล้วทำยังไง ก็ต้องไปอยู่ปริวาสกรรม การอยู่ปริวาสกรรมมันก็มีคำสวดในในมนต์พิธีนี่แหละคำขอปริวาสคำสวดปริวาสเราเราไปเข้าไปอยู่เนี่ยเราท่องคำขอคำสวดนั้นคือผู้เป็นอาจารย์กรรมสวดให้ เมื่อเข้าปริวาสแล้วอย่างน้อยสิบราตรีขึ้นไปสิบราตรีเนี่ยพอได้ มากขึ้นไปกว่านั้น เพื่อต้องการความมั่นใจและให้มากทำให้มาก เพื่อความบริสุทธิ์เต็มที่บริบูรณ์สมบูรณ์รอบเลย เป็นปริปริสุทธิศีลเลยก็คืออยู่สิบห้าวัน มานัตเจ็ดราตรีปริวาสเจ็ดราตรีมานัตเจ็ดราตรีแล้วรวมอภานอีกหนึ่งเป็นสิบห้าเรียกรวมทั้งรวมทั้งปริวาสมานัตอภานรวมสามอย่างนี้เรียกว่า
วุฏฐานวิธีวิธีออกจากอาบัติ